การเงินดีๆที่ไพ่เปิดขึ้นมาแล้วเจอสำหรับคนที่เกิดสองวันเกิดนี้ ได้แก่คนที่เกิดวันไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณอยากที่จะรู้ต้องดูคลิปนี้ให้จบ ช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าพอเปิดไพ่ตามวันเกิดว่าไพ่อยากบอกอะไร เขาขึ้นมาเลยเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภทางการเงิน ซึ่งไพ่สองใบนี้จะอยู่สำหรับคนที่เกิดในวันอังคารและวันอาทิตย์ คนสองวันเกิดนี้ช่วงนี้เขาบอกว่า ถ้าเป็นเรื่องการเงินแล้วแล้วก็มีความโดดเด่นมีความสำเร็จ มีข่าวดีมีโชคมีลาภมีลาภลอย และมีเงินที่มาจากเรื่องของการงานอาชีพได้ดีด้วย ส่วนไพ่ใบที่สองอันนี้จะหมายถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์ คนวันอาทิตย์เนี่ยการเงินเขาเรียกว่าเหมือนเอาเงินมายัดใส่มือ มีโชค มีเงิน มีงานที่มันพ่วงกันมา เหมือนมีคนเอางานที่มีรายได้ดีเอามาให้ มีคนนำเงินนำโชคลาภมายัดใส่มืออาจจะแบบเสี่ยงดวงได้ลาภได้โชคอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะฉะ